สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาเอาของฝาก
<laughs> ไปต้อนไทใต้ มากับยาย มาเอาหมากนัด
เมื่อวานยายมาตัดไปมั่งละ
ตัดไปขายเลยเมื่อวานนี้ หมื่นละ 70 บาท พี่น้อง มันเฉลี่ยเลย หมื่นหนึ่ง 12 กิโล มันตกโลจักบาท <laughs> แต่มื้อนี้สิหามื้อกินใต้จ้ะ
หาแบบไหนแบบนี้
ก็เอาตาห่างๆ ที่มันเบิ่งแล้วมันจะสุกว่าซั่นนะ ยายว่าบ่จักดอก เดี๋ยวพามาเองว่ะ แดด ตอนนี้ประมาณบ่าย 2
ให้เซียนเบิ่งก่อน ดีดี
มีการเคาะการดีดอีก
จักแหละ
เอา มันมีประโยชน์หยังเอาไปนำ ปลูกได้บ่
ปลูกเท่านั้นแหละค่ะ ว่ามีคนปลูกก็ได้
เอา เผื่อเขาอยากปลูก
เอาไปโลดซะเลย
หักออกเอาได้ปลูก
<laughs>
หักออกจากมันนะ
ปลูกเป็นหน่วยเลย
<laughs> ของกินบ่ ไป มีหน้าที่เก็บนำหลัง อันนี้เราเลยเข้าไปในอีหลีหั่นแหละ
โอ้ย ยมันไปกิน
หน่วยใหญ่ๆ นี่เด้นี่ หน่วยใหญ่ๆ แบบนี้เด้ มันยังบ่แก่บ่แบบนี้
เออ มันก็สิแก่นี่แล้ว เอาอยู่อ่ะ
จักแล้ว ถามเซียนแล้ว
ทำไมบ่สุกก็ได้ หักเลี้ยงแล้วเด้ นี่ดิ ตามันอันละนี่ดิ
เออ สังเกตตาห่างๆ เนาะ
เออ ตามันอันห่างแล้วมันก็จะออกแล้วมันจะเลี้ยงๆ แล้วนี่ดิ
เออ เจ้าเลยไปใส่
มา มา มาเข้าป่าชูพี่มันยังมาซอกช่วยกันเลย
มาซอกซอยกันเราเอาหั่น นี่เด้ แบบนี้เด้ มันเป็นหยังนี่เหลืองๆ บ่
แดด แดดแดด
แดด
แดด แดดเลีย
ตัดออกที่เห็นมันครับ
เออ ตัดออก
ที่ได้มัน
ตัวเอาตัวบ่อเหรอ หน่วยนี้เนาะ
โอ้ มันก็มีอยู่เนาะ ซอกไปทางมื้อนี้มัน
นี่
มาเลี้ยงก็เอาเลย
นี่ดิ ลึกเนาะ หน่อ เอาไปปลูกจังหน่อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปด โอ้ มีดเอามาจักอันนะคะ ในฮะ โอ้ เออ เบิ่งบ่เป็นแล้ว พอข่อยมาข่อยก็เล็งใส่ตาห่างๆ หั่นนะว่าบ่เป็นก็ได้
มันบ่สุกเลย
บ่
สังเกตโคนตรงนี้
สังเกตแนวใด
สังเกตโคนมันยังบ่ได้
เรื่องแบบไหนโคนใด
มันสิออกเหลืองน้อย
อ๋อ หน่อมันเนี่ยเอาแบบใด เขาเอิ้นว่าหน่อมัน เอาหน่อจัก
โอ้ มันบ่มีหน่อ
นี่เด้หน่อ
ใช้แบบใด
นี่เขาเรียกว่าหน่อ
โอ้ แตกขึ้นมาขนาดนั้นเนาะ
เอาได้แน่ แบบหาไปปลูกได้แน่
ได้นะ
นั่นดิ
น้อย ใส่เกือบพุดก็บ่เหยียบเอารถเฮ้ย
เออ นี่ดิ แบบนี้นี่
นี่แหละ
นี่ นี่ นี่แบบนี้แม่นเหรอนี่
นี่คือหน่อ แต่ต้องให้มันใหญ่ ใหญ่แบบโตล่างหั่นนะ นั่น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 
นี่ นี่แบบนี้
ตีนบุดเหยียบเอานี่
เอาไหม เอาไหม นี่ นี่ นี่
แบบนี้เนาะ เอาไปปลูกเนาะ
หักเอาไหม
นี่เขาเรียกว่าหน่อ
เนี่ย ออกข้างๆ ต้นเลยเรียกว่าหน่อ
หาเบิ่งหน่อยังไง
ฮะ เอาใส่ ถ้าสุกแฮงกะ ยายว่าสุกแฮงมันก็บ่แซ่บ เอาไปกินเลยเมื่อวานนี่ มันฉ่ำน้ำเกินนะบอกพี่เนาะ นี่ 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 นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นแหละ
เจ้าเอ็ดได้เหยียบเอา
เหยียบเอาได้ นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่น เจ้าคือเหยียบเลย พุดโลด
โย่
ลองเหยียบคือบ่ออก
นั่นดิ อีกตัวหนึ่งกับตัวหน้าฮะ นี่ที่มันเกิดข้างๆ นี่ นี่ก็แม่นบ่นี่ นี่ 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 นี่
เฮ้ย
เออ เอาไปโลด มา
หักเอาหน่อหั่นนะ จับเอา
เอามาเป็นเดี๋ยวซะ
ไม่บ่เป็น
หักแล้วมันเขาลอยออกแบบนี้เลยแหละ
อันนี้
มาพี่ ไว้ที่ก่อน
แค่นี้ แค่นี้แหละ
เออ เอาผมไปให้
เอาวางไว้ข้างๆ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ หน่อมันค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาเอาไว้ก่อน
ตัวนี้เด้นี่ ตาห่างๆ เลย
มันเน่าเหรอ มันเน่าเหรอ
ไว้เขาเอ็ดปุ๋ย เพื่อมันเน่า
พากันมาตัดหมากนัด หรือสับปะรด เอาไปกินกระบี่
เอาโลด
เน่า
มันหักเยอะมันก็แล้วแหละ
หน่วยเรื่องแห้งสุกเลย หน่วยแห้งเหลืองอ่อยเลย
อุ้ยเนาะ หน่วยฮะเนาะ
เขาบนใน
หมากนัดยังบูดเลย แต่ว่าหากบ่ได้ถึงกับดูแลเนาะ
นี่สังเกต นี่ นี่สุกเลยนี่ นี่สังเกตตาตัวนี้มันสีเหลือง
แล้ว
แบบนี้
เป็นแบบนี้เนาะ
เก็บได้เลย ขนาดนี้แหละเก็บได้เลย คือสุกแล้ว นี่มันจะมีสีเหลืองเหลือง
เนาะ อันนี้ สีมันเป็นแบบฮะ
โอ้ เสียดายหน่วยนี้ด้วยเนาะ
เอาไปกิน เดี๋ยวก็ปล่อยไว้ มันสิเน่า โอ้
เป็นเลยว่ะ เอาเบิด เอาเสือฉันจะเอาไปผ่านี่บ่มีค่ะ
เนาะ
มันบ่เป็น
มันบ่เป็น ผ่า โอ้ ตัวเป็นข้อให้หน่อยฮะ
มันก็เป็นตลอด โอ้ย คือเก่าหั่นแหละ
เอาไว้กินหน่อย
งามขนาด
ต้องผ่ากินหน่อย
นี่ น่ากินบ่
เบิ่งอันนะจุกหั้นนะ
แยกไว้
ค่ะ หวานหวานนี่นี่
มันเน่า จังแล้ว บ่แม่นเขาขนเอาบ่หมดหรอ เอานะ ก็ว่าขนหมดแล้ว หมดแล้ว เออ
สิเป็นหยัง เอาโลด
เขาจะเลยบ่เป็นก็ออกบัว ว่ากูเว้าแล้ว ขนบ่หมดเมื่อวานนี่ ว่าเราหมดแล้ว เพิ่นเว้าอ่ะ
ชิมก่อน โอ้ย ฮ้อนวู
บ่ฮ้อนแล้วเขา
นี่
เป็นนะฮะ ก็เอามาออกไว้กินบัว ถ้ามันเป็นตะกินกันหวานเนี่ย
อื้อหือ
มันฮ้อน
หวานบักคัก
ถ้ามันเย็นนะคัก
คักเลย
ที่ใด
หวาน
อุ้ย ฉ่ำน้ำขนาดนี้
มันส้มบ่ มันฮ้อน
มันฮ้อน มันส้มว่าซั่น ฉ่ำน้ำคัก
โอ้ย หวานแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้
เอาหมดเลย บ่ส่งยังบ่เข้าไปเลย บ่กวางนะ ว่าเราว่าหมดแล้ว หมดแล้วอยู่
สิตัดไปในทางแบบนี้ บนนี้เด้ นี่ นี่ แบบนี้เด้ อ๋อ มันเสีย
กินในทาง
นี่มันเสียแบบนี้ค่ะ ตัดปาดแบบนี้มันออกก็กินได้คือเก่า
ปุ๋ยหมัก
ไปเลาะเบิ่งดู บ่อนเขาเจ้าขนบ่เบิด เมื่อวานยายมาตัดขาย คนที่มากับฮ้านหังเก็บบ่เบิด สิวางไว้ตามร่องแบบนี้เลย ตอนหั่นไหลหลงแบบนี้ ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ตัดแป๊บเดียวได้สองกระสอบ ส่ำนี้พอละ กินบ่ทัน เอาไปฝากไปต้อนแล้วจ้ะ มันหลาย อันนี้เอามือกินเอง อันนี้สุกเกิน จืด บ่แซ่บ ต้องอยู่ในระดับสีเขียวๆ แบบนี้จังแซ่บ แต่อันนี้มันหนูกัดมั่ง พิสังมั่ง สีฉ่ำมาก <laughs>
บ่เบี้ยพุ่น
เหลืองแบบนี้แหละวะ ยายละว่ามันบ่แซ่บ แบบนี้มันบ่แซ่บ
เนาะ
มันอันนั้นโพด
สุกโพด เอา
มันสุกโพด
เอาไว้ไปหั่น
มันต้องประมาณนี้
มันจั่งแซ่บหั่นเนาะ
เหลืองๆ แบบนี้มันจั่งแซ่บ แบบนี้ต้องเอาไปกวนเนาะ
เก็บไปกินหั่นแหละ กวน
เอาไว้กินไว้กวน
ฝ่ายเดียวอันก็ได้ นี่ได้
กิน
มันเหลือง ก็เหลืองส่ำนี้น้อย มันก็สิยกหั่นพุ่น
หวานจืด มันจืด
ไส้มันสิขาด
โอ้
โพดแล้วว่าไส้มันขาด
เอามาไอ้แก่น
เอาไปกินนะ เสียดายมัน
เอาไปกิน โอ้ ผู้บ่มีเนาะ ผู้บ่มีสวนหมากนัดเนาะ ยากตัว
เอาหยังมัด เออ ไปมัดอยู่เฮือนก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทร โทรหากับเจ้า
ใหญ่อันนี้
มา สิทำการสาธิตก่อนปลูกต้องทำยังไงมั่ง
เอาสาธิต
นี่เด้อ
สาธิตเดือนเพ็ญให้เขาเจ้าเบิ่ง
นี่ต้องไปตัดใบแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปปลูก
ขุดๆ แล้วก็ปลูกเลยแหละ แต่ว่าตัวน้อยหั่นบ่ต้องตัดมันตัดแต่ตัวใหญ่
อ๋อ ตัดแต่ตัวใหญ่
เออ
ตัวใบยาวๆ นี่ตัดแต่งประมาณนี้เนาะ
เออ ประมาณนี้แหละ
มันก็จะแต่งก็ได้
ประมาณนี้ก็ได้ สั้นก็ได้
อ๋อ ประมาณนี้ โอ้ ถ้าบ่จักนี่เข้าใจว่าเอาไปแบบนั้นก็คือปลูกแบบนั้นเลยเด้อ นี่ผู้บ่จักหาอีหลีได้
ปลูกแบบนี้แหละ ปลูกเลย ฮากมันนี่บ่ต้องตัดเด้
อ๋อ ฮากมันบ่ต้องตัด ตัดแต่งแต่ใบมัน
แต่งแต่ใบเลย
แต่ถ้าหน่อน้อยก็บ่ต้องแต่ง
บ่
พร้อมปลูกและพร้อมแตกออกหมากเลยอันนี้
นี่แหละ บ่ง่าย
แต่งแบบนี้แล้วก็แตก ไอ้เสียบแป๊บเดียวก็แตกขึ้นนี่ค่ะ หน่อมันแตกไว หน้านี้ละแห้งคักเนาะอุ้ยเนาะ
หน่อแบบนี้เฮาบ่ต้องแต่งเนาะ
บ่ บ่ต้องแต่ง ปลูกเลย
ปลูกเลยแบบนี้
สำคัญคืออย่าให้น้ำหึมหลาย
เพิ่นนี่บ่มักน้ำเนาะ
หึมหลายเพิ่นก็อยากฮากเน่า
แต่งไปโลดซะเลย
บ่เป็นหยังดอก ซิดก็ได้
อันนี้
เขาเจ้ามาซื้อทางเฮาเต็มรถแน่น เขาเอาไปลงไปพุ่น
เออ เขาเจ้ายังซิดไป
แบบนี้เลยแหละ
เออ
มันบ่เป็นหยังดอก
เออ ซิดไปโลดซะเลย ไปฮอดเลย พร้อมปลูกเลย
ขึ้นรถขึ้นหน้าคนตัวสูง
เอาซะเลยซิด
เออ ต้นนี้บ่ต้องอันนี้
ซิดเลย ตัวใดยาวเลยให้เราซิดให้เลย
มันบ่ได้แม่นแนวสิตายง่ายๆ
เนาะ
บ่ได้ตาย แต่เหี่ยวตายมันก็จะเอาไปปลูกลองเห็น
เออ
คืนปั๊บเลยล่ะฮะ
นี่แหละเขาเรียกหน่อหมากนัด ไอ้ที่อันแนวหัวมันน่ะมันก็ปลูกได้คือกัน
แต่มันช้าบ่
มันช้า
อันนี้ละมันใหญ่ละ มันเราคิดออกอันนี้
เออ
ฮากมันก็ต้มมันออก
ที่มันก็เหลือหลาย
ปลูกก็บ่ใช่แม่นว่าสิไปปลูกรากไม้ ถ้าว่า
จ้ำดินไว้หั่น พอหั่นหั่นแม่นบ่
ถ้าว่าที่ไถยกร่องแล้วเอาไปเสียบ เสียบ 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 คือเฮาเสียบมันนี่เนาะ อุ้ยเนาะ ก็อยู่ มันก็บ่ได้ใช้เป็น
หวานคัก
เจ้าไอ้นั่นน่ะ เอาไม้ซักคือเฮาน้ำเข้าสมัยตะกี้น่ะนะ เฮ็ดแบบนั้นแหละ ปลูก พอลงฮากเลย
อีพ่อมันอันนี้
เออ เอาโลด ตัดเอาโลดล่ะ
มันเป็นแนวใดแบบนี้
มันแก่
มันใหญ่โพดติ
เออ คนละย่านมันบ่เกิด มันบ่มีฮาก
มาเกิดได้ ไม่ได้ฮากมันอยู่นี่
เกิดมาเมื่อฮาก
เออ
คงจักแล้วบัดนี้
จักพิธีแล้วอะ
พอปลูก
เอาไปหมดต้นหมดเหง้าหมดพ่อหมดแม่มันเลยแต่ดอก
ได้หลายคัก ได้สองศอก ไปบัดนี้เมือบัดนี้
ครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์
ฮอดนะ
พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า